แม่เลี้ยงใจร้าย มีครอบครัวพ่อค้าวัวต่างอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกัน ลูกสาวชื่อว่าทอง แต่อยู่กันไปได้ไม่นาน ผู้เป็นแม่ก็ป่วยตายจากไป พ่อก็ได้เมียใหม่ เป็นแม่ม่ายลูกติด พอพ่อออกไปค้าขาย ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน แม่เลี้ยงกับลูกติดก็ใช้งานทองอย่างหนัก ใช้ให้ทองทำงานบ้านทุกอย่าง ใช้ให้ไปผ่าฟืน ข้าวปลาอาหารก็ไม่ยอมให้กิน ให้กินได้แต่ผลไม้หัวมันเท่านั้น แต่ทองก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดี แม่เลี้ยงก็สงสัยว่าทำไมทองยังไม่ผอม ข้าวปลาก็ไม่ให้กิน นางจึงเฆี่ยนตีทอง แล้วบังคับให้ทองบอกว่าทำไมจึงยังสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้กินอะไร แต่ทองก็ไม่ตอบ ส่วนลูกสาวของแม่เลี้ยงนั้น วันๆเอาแต่กินกับนอน ไม่ทำงานอะไรเลย ใช้ทองให้ทำงานแทนตนเอง วันหนึ่ง ทองตื่นเช้ามาหุงข้าว แล้วเห็นหมาตัวหนึ่งผอมโซ ทองก็สงสารหมาจึงเอาข้าวให้มันกิน แม่เลี้ยงมาเห็นก็โมโห จึงเอามีดฟันหลังหมา หมาก็ร้องโหยหวนแล้ววิ่งหนีไป แม่เลี้ยงก็ยิ่งโกรธและเกลียดทองมากขึ้น จึงไล่ทองให้ไปนอนในโรงนาที่มียุง มด เลือด และหนูชุกชุม แต่เมื่อทองไปนอนในโรงนา ทั้งมดและแมลงก็ไม่มากัด ไม่มาไต่ตอม มิหนำซ้ำ ยังมีนกมาจิกกินยุง กินเลือด ไม่ให้มารบกวนทอง เพราะว่าก่อนหน้านี้ ทองได้เอาข้าวมาให้นกให้หนูกิน สัตว์ทั้งหลายจึงมาตอบแทนบุญคุณ แม้ว่าทองจะต้องไปนอนในโรงนา แต่ก็กลับงามผุดผ่องขึ้นเรื่อยๆ แม่เลี้ยงก็อิจฉา จึงให้ลูกตนเองไปนอนในโรงนาแทนทองบ้าง แต่พอลูกของแม่เลี้ยงมานอน ก็โดนยุงกัด โดนเลือดกัด นางอยู่ไม่ได้ก็ร้องไห้ไปหาแม่ บอกให้แม่ไปนอนแทน พอแม่เลี้ยงมานอนในโรงนา ก็โดนยุงกัด โดนเลือดกัดเหมือนลูกสาว นางก็โกรธทองหนักขึ้น จึงเฆี่ยนตีทองอีก คราวนี้พอทองถูกเฆี่ยน หมาตัวที่ทองเคยให้อาหารก็วิ่งมาช่วย น้ำตาของทองที่ไหลหยดลงมา ก็หยดลงไปที่ตัวหมา หมาตัวนั้นก็กลับกลายเป็นเจ้าชาย ปรากฏว่าแท้จริงแล้ว หมาตัวนั้นคือลูกพญาเจ้าเมืองที่ถูกสาป เมื่อกลับกลายเป็นมนุษย์ เจ้าชายจึงรับทองไปเป็นชายา อาศัยอยู่ในวัง มีชีวิตที่สุขสบาย ทองก็กลับมารับพ่อไปอยู่ด้วยกันในวัง ฝ่ายแม่เลี้ยงกับลูกติด เห็นทองได้ดิบได้ดีอย่างนั้น จึงนึกอิจฉา วันหนึ่ง มีหมาป่าเข้ามาในบ้าน แม่เลี้ยงเห็นก็รีบบอกลูกว่า ให้รีบๆ เอาข้าวมาให้หมามันกิน มันจะได้กลายเป็นลูกพญาเจ้าเมือง แต่หมาป่าตัวนี้ไม่ใช่ลูกเจ้าเมืองแต่อย่างใด แต่กลับเป็นหมาป่าที่หิวโซ พอเข้าไปในเมือง จึงไปกัดสองแม่ลูกจนตาย แล้วกินจนหมดเกลี้ยง นิทานที่ฟังจบลงไปนั้น เป็นผลผลิตของโครงการการผลิตคลิปเสียงนิทานพื้นบ้านล้านนา เพื่อเผยแพร่บนสื่อออนไลน์และสื่อวิทยุ ของโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากยุทธศาสตร์ที่ 3 เชิงรุก ด้านล้านนาสร้างสรรค์ เฮายังมีนิทานม่วนๆ แหมหลายเรื่องหื้อฟัง อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า